เปลี่ยนให้การล้างขวดนมเป็นเรื่องจิบจิบด้วยแปรงล้างขวดนมอัตโนมัติ ทู in วัน Saker ล้างได้ทั้งขวดและจุกในตัวเดียว ขจัดคราบได้ สามร้อยหกสิบ องศา ด้วยหัวแปรงอัตโนมัติขนแปรงซิลิโคนกว่าร้อยเส้น หมุนไว หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อย รอบต่อนาที ซอกซอนได้ทุกมุม แม้มุมอับ เชื้อโรคแบคทีเรีย หายเกลี้ยง เปลี่ยนหัวง่ายในหนึ่งวิ ล้างได้ทั้งขวดคอแคบ คอกว้าง และจุกนม อ่อนโยนถนอมวัสดุไม่ทิ้งรอยขีดข่วน สะดวกรวดเร็วกว่าที่เคย ซิลิโคนเกรดสัมผัสอาหารได้มั่นใจปลอดภัยไร้สารปนเปื้อน แห้งไวไม่มีน้ำสะสมลดกลิ่นอับ ลดการสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย ตัวเครื่องวัสดุ เอ บี เอส แข็งแรงทนทาน กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ปลอดสารก่อมะเร็ง ผ่านการทดสอบจากสถาบันระดับสากล แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย แอมป์ ชาร์จเร็วใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่อง รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม ช่วยเบาแรงคุณพ่อคุณแม่ได้จริง ทั้งประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพการล้างไปในตัว มีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นอีกเยอะ ใช้ Saker เหนื่อยน้อยลง